เรา กำลังจะมาสร้างรายได้ หาเงินจากคลิปเรียวใน Facebook ครับ อัพคลิปง่ายๆครับ 1 นาทีสามารถสร้างรายได้แล้วนะครับ เราเล่นไปหารายได้ไปด้วยนะครับ นี่ครับมาที่ คลิปเรียว แล้วก็เลือก วิดีโอนะครับ
ตื่นขึ้นมาตกใจเบิดเลยครับ
ใส่เสียงใส่ข้อความเอฟเฟกต์
แมวมาโผล่อยู่หน้าต่าง นึกว่าผีมาหลอก
สติกเกอร์ ต่างๆได้เลยครับ นี่หรือทำแบบง่ายๆ
ได้เวลาตื่นนะ
ตรงนี้จะเป็นคำอธิบายนะครับเราก็ใส่ไป ใส่แฮชแท็ก เปิดเป็นสาธารณะนะครับ ของผมจะเปิดใช้งานการรีมิกนะครับ หรือใครไม่อยากให้รีมิกวิดีโอก็ปิดได้นะครับ เราก็กดแชร์เลยครับเนี่ยแค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ